ใส่สายบัวนะพี่น้องเนาะ แซ่บๆเลย สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องสุขุสุขคนครับผม เป๊กก่อนแดกมาอีกแล้วครับพี่น้องมื้อนี้มากับเนี่ย มื้อนี้เนี่ยพี่น้องเนี่ยตำกุ้งสะดุ้งสายบัวแซ่บๆยามมื้อแลงหลังจากเลิกงานกับผมมา แซ่บๆนำกันพี่น้องมื้อนี้โอ้ยฝีมือเมียจ๋ามื้อนี้แซ่บมื้อนี้นางบอกว่าแซ่บอารมณ์ดีพี่น้องแสดงว่าแซ่บมื้อนี้เนาะมาพี่น้องเนี่ยน้ำโอ้ยเพิ่งเนี่ยสดน้ำแซ่บๆน้ำปลาแดกนัวๆมื้อนี้เนี่ยเอ้ยกับบรรยากาศยามมื้อแลงเนาะพี่น้องเนาะหลังจากเลิกงานกับผมเอาผักเข้าก็ตามที่เห็นนี่พี่น้องผักมื้อนี้มีมะระบักเขือบักแตงบักถั่วพูเนาะแซ่บๆนำกันมาก่อนสิกินครับผมเอาจักหน่อยครับโอ้หอมมันหอมดีเลยพี่น้อง กินยามใดก็แซ่บยามนั้นอันนี้ก็ได้โอ้ โหเป๊กใหญ่พูดเนี่ย ลืมเบิ่งพี่น้องเอ้ยเผลอไปนิดนึง เอ้าบ่ว่ากันกินพอมันกินของแซ่บครับผมเอาจักหน่อยเนาะ โอ้ย บาดคอเจ้าแล้ว เอาบาดเนี่ย กุ้งบ่ได้ตัวใหญ่เด้อพี่น้องกุ้งตัวน้อยนึง เนาะ กันนะสดน้ำกันนะมีอาจารย์บอกว่าแซ่บคือสิแซ่บพี่น้องมื้อนี้ โอ้ยแซ่บสมนางว่าอีดีแซ่บพี่น้องแซ่บ มา เนี่ยพี่น้องเนี่ยกุ้ง มันบ่ตัวใหญ่แหมมันตัวน้อยแต่คิดว่า ตัวน้อยก็แซ่บคือเก่าน่ะเนี่ย3ตัว10 บาท ตำใส่สายบัว แซ่บพี่น้องแซ่บมื้อนี้ สีแม่พี่น้องเมีย อันอารมณ์ดีเพิ่นตำแซ่บไปเด้อพี่น้อง เข้ากันกับบรรยากาศนี่มาแดง น้ำปลาร้านี่ก็นัว เนาะใส่กับบักแตงอ่อนเฮาแตงน้อย ทั้งย่านฝนตกค่ำกับพ่อปานนั้นช่วงนี้ฝนตกดุ แซ่บพี่น้องแซ่บ สามตัวค่ำ โอ้ยสดน้ำปลาแดกพี่น้อง แซ่บขนาด สายบัว พี่บอกแน่มันเผ็ด สีสันจัดจ้านมาพี่น้อง <laughs> พวกพี่แข่งสองกำเนี่ยพี่น้องเนี่ย เก็บแดนลงคอ เผ็ดๆนี่กินกับไอ้ของหวานๆ หมกแตงเนาะของอ่อนเย็นๆแซ่บอยู่เข้ากัน มื้อนี้บ่จมให้เมียหรอกพี่น้องตำแซ่บ มื้อใดแซ่บก็ว่าแซ่บอยู่ สามตัวค่ำ คักคัก สิได้เห็นบ่เนี่ยพี่น้องเอ้ยสีสันแซ่บขนาดเด้อ ครับ ใส่สายบัวนะพี่น้องเนาะ แซ่บๆเลย ตำใส่สายบัวก็แซ่บเลย แต่ว่ากับมะระขี้นกเนี่ย ผมมันบ่เข้ากันดอกเอาออกก็เนาะพี่น้องเนาะ บ่เข้า จินตนาการออกเลยว่าบ่เข้า ใส่กับแตงหัวโชยเถอะ โอ้บรรยากาศมันนี่คือเงียบแท้วะ เนี่ยพี่น้องเนี่ย คำใหญ่ๆเลย แซ่บๆ ถั่วผู้ กรอบมันเนี่ย เนี่ยจ๋ากินน้ำมันน้อมันนี่เนาะ เอาพี่น้อง คำใหญ่ๆเลย เนี่ยแซ่บๆ เนี่ย เห็นบ่พี่น้อง มันเพิ่นอารมณ์ดีเพิ่นตำแซ่บเมียจ๋า มันบ่ผิดหวัง แซ่บในสามโลกเลยเห็นเพิ่นตำ มันตำแซ่บ เหงื่อฟดออกเลยพี่น้อง คำใหญ่ๆเนาะ กินแซ่บๆยามมื้อแลงหลังจากเลิกงานโอ้ เฮ็ดงานมาเมื่อยๆแล้วมาเจอ เมนูแซ่บๆแล้วเดี๋ยวโอ้ยจะเดินอาหารขนาดนั้นแบบหายเมื่อยนะเนาะแต่ว่าหันเลิกงานมาแล้วมาเจอแบบเห็ดเข้มๆเนี่ยโอ้ เห็นบ่พี่น้องมันแซ่บ อันนี้สายบัว มาละเอาออก บ่เข้ากัน ถั่วพูนี่ก็ โอเคอยู่ผมว่า คำใหญ่ๆพี่น้อง รุ่นนี้รุ่น3ตัวค่ำกุ้ง แซ่บ แซ่บว่าแซ่บ ไก่เบิดอะยอม โอ้แซ่บแซ่บพี่น้องมื้อนี้ บ่ผิดหวัง เบิดบัด เดี๋ยวแต่น้ำ แซ่บพี่น้องแซ่บมึง สีสันนี่จัดจ้านเลย เบิดครับผม ฝีมือเมียจ๋ามื้อนี้โอ้ขอบคุณเมียจ๋าหลายๆมื้อนี้ที่ เพิ่นเฮ็ด เพิ่นตำเนาะพี่น้องเนาะตำแซ่บๆให้สู่ ผัวกินโอ้แซ่บๆมื้อนี้ขอบคุณเพิ่นครับผมแซ่บคักเนาะ นี่ล่ะ เมียที่ดีต้องเฮ็ดให้ผัวกินแซ่บๆพี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่า เสียตามใจอารมณ์เนาะพี่น้องเนาะมื้อใดขี้คร้านก็เฮ็ดบ่แซ่บผัวก็จ่อยลงมานำเนี่ยเฮ็ดบ่แซ่บ เน็ตแซ่บนี่ผัวก็เจริญอาหารพี่น้องผัวก็สมบูรณ์ เนาะดูเบิ่งมีราศีเปล่งปลั่งโอ้ <laughs> อันกินสีแซ่บๆจังซี่คือมื้อนี่ทุกคลิปทุกเมนูนี่ โอ้รับรองว่าอ้วนพี่น้อง หน้านี่รับรองว่า เปล่งโป่งหมดนะไข่ดึงๆเนาะเอ้าพี่น้องมื้อนี้ คลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก็เนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าเฮาไว้พ้อกันใหม่ครับผม จังใดจังใดก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวน้องงานคนนี้เด้อครับผมทางช่องเป๊กก่อนแดกครับผมสำหรับมื้อนี้คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้แหละครับเป๊กก่อนแดกก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ โอ้ยแซ่บพี่น้องแซ่บอีหลีมื้อนี้ เนาะ โอ้ปลาแดกนี่ก็แซ่บนัว คักคัก เบิด